สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรง ในช่วงนี้จะเห็นประชาชนยืนเข้าแถวตามสถานที่ต่างๆ เช่น หน้าร้านสะดวกซื้อ ทางเข้าสถานีรถไฟฟ้า เพื่อเขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ใส่กระดาษ หรือกรอกข้อมูลใส่เครื่องมือถือ เนื่องจากการเข้าไปสถานที่ต่างๆ มีการกำหนดว่าต้องบันทึกชื่อจริงและเบอร์โทรศัพท์ เพื่อให้ประชาชนยืนยันตัวตนได้สะดวกมากขึ้น นายกรัฐมนตรีซูเจินชาง สั่งการให้ถังฟ่ง รัฐมนตรีประจำสภาบริหาร ร่วมมือกับบริษัทจงหวาเทเลคอม และทีมหน้ากากอนามัย จัดทำระบบยืนยันตัวตน โดยใช้สมาร์ทโฟน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังหมายเลขหนึ่งเก้าสองสองหรือใช้วิธีเพิ่มเพื่อนบัญชีไลน์จีกวนจา
第一动是扫码，当然如果用比较新的手机，其实很多相机已经内建扫码的功能，那也可以，不一定要疾管家。
เพื่อสแกนคิวอาร์ Code ถังฟ่งบอกว่า
那第二个是按下上面的连结，那个连结会长成像
ใช้สมาร์ทโฟนสแกนคิวอาร์ Code เพื่อส่งเอส เอ็ม เอส
传送简讯给一九二二的那个样子，
ไปยังหนึ่งเก้าสองสองหรือเปิดแชทบอร์ดจีกวนจา
然后呢再按送出，然后就完成了实联制的操作。
กดสแกน คิว อาร์ Code จะมีการเชื่อมต่อส่งข้อความออกไป
好，我刚刚这样讲应该超过五秒钟了，所以
และตอบกลับ
大家可能应该操作完了。
ยืนยันตัวตนเสร็จภายใน ห้า วินาที การยืนยันตัวตนโดยส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปที่ หนึ่งเก้าสองสอง เป็นบริการส่ง เอส เอ็ม เอส ฟรี ไม่ต้องสมัครสมาชิก และไม่ต้องดาวน์โหลดแอป เครื่องมือถือธรรมดาก็ใช้งานได้ ข้อมูลส่วนบุคคลจะไม่ถูกส่งไปที่ร้านค้า แต่จะส่งไปที่ศูนย์บัญชาการควบคุมโรค และเก็บข้อมูลไว้เพียง ยี่สิบแปด วัน ร้านค้าที่ประสงค์จะใช้ระบบยืนยันตัวตน ผ่านสมาร์ทโฟน ต้องลงทะเบียนแจ้งชื่อ กรอกข้อมูลที่เว็บไซต์ ทีมหน้ากากอนามัย จากนั้นทำการดาวน์โหลดภาพ คิว อาร์ Code เพื่อให้ลูกค้าสแกน มีการกำหนดให้สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถบัส ใช้ระบบยืนยันตัวตนผ่านสมาร์ทโฟนด้วย แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai ไต้หวัน